ของฟรีนะ คือมันจะไม่มีใช่ไหม เดี๋ยวอันนี้โมไอเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ดูนะ อันนี้ใครอ่ะ อยู่ที่นี่เออเออ กดได้ เราได้ชิมเมนเฉยทุกคน ดูดิๆผมก็ได้ชิมเมนอ่ะ ผมมีน้องนะ เออแล้วโมไอนี่เหรอ โอเคต้องหนึ่งพันนะ โอเค ถ้าเราเดินมาตรงนี้นะแล้วก็หันทางนี้แล้วหันขึ้นบน นั่นนะทุกคนถ้ามองไม่เห็นเดี๋ยวผมกดคลิกให้เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย ที่มีแสงอ่ะอันนั้นน่ะทุกคน แค่แค่นี้แหละ อ่าผมจะมาบอกว่าอันนี้เอาไงนะ เออันเนี้ยอะไรก็ไม่รู้น่ะ ไอ้เขียวๆนะโอ้ใครหยุดเวลา มันหนึ่งผมขอเอาหยุดเวลาออกก่อนโอเคทุกคน อันนี้มันต้อง ต้องมีเอ่อ มันเป็นของแอดมินนะ แต่ถ้าใครอ่ะเนี่ยผมได้แล้ว
น้องหนู
ผมได้แล้วผมเคยได้แล้ว
น้องหนูจ๋า เออ
ผมเคยได้แล้วนะ
เหนื่อยมากเลยจ้ะ
อันนี้เอามาจากอีเวนต์
เธอล้างต้นไม้เหนื่อยมากเลยจ้ะ
ผมไม่สอน นะผม อันนี้ต้องเป็นของแอดมินเหมือนกันนะต้องมีคนที่มี
เอาให้เห็น
แล้วก็เอารถเมล์มาชนเราอันนี้ใช่รถบัสสิ อันนี้ก็ถ้าเราไปตีใครเราก็จะได้ของนั้น ผมโดนตีมาแล้วนะแต่ผมได้ โอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่นกัน เออมันก็จะ game pass อ่าอันนี้ game pass หมดเลยนะเสียเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันผมเคยโดนตีแล้วนี่
เลิกงานมันสอง
นี่ เด้
เสาร์อาทิตย์
กำลังเข้าเซิร์ฟ วี ไอ พี นะเพื่อนผมรออยู่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันจะได้ไหม นะ
เวลาคุยกัน
เดี๋ยวโอเคนะ เออแป๊บนึง โหลดโอเคโอเคผมเออเข้ามาหาเพื่อนแล้ว เอิม อ่านี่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 เอาเลยได้เร็ว เอเพื่อนผมอยู่ไหนนะ
ไม่รู้ออกไปนั่ง
โอเคนี่เพื่อนผมอยู่นี่
ภาษาแสดงว่าต้องนั่งรถบัส
แป๊บนึงนะเราเพื่อนผมพิมพ์กันพร้อมอ่านี่เขาพิมพ์มาแล้ว มาเดี๋ยวผมพิมพ์ก่อน แป๊บนึงนะ อืม อ่านี่สองสามแล้วก็ตี เขาได้ยังเนี่ย ลองตีอีกทีนะ ฟาด ได้ยัง ได้ยังอ่ะ รอเขาพิมพ์ก่อน นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
แล้วพี่แอน
เพื่อนผมได้ยังเนี่ย
จะยกเลิกที่เราที่งานไม่ยกเลิกแล้วแล้วมันก็ไม่ถามกู ก็ยกเลิกยกเลิกถึงเวลาทำเงินจริงว่ากูไม่ใช่มือเป็นอ่ะ
เออเราเพื่อนผมก่อน
แทนที่จะยกเลิกเอาเงินคืนมาจัดการกัน
นี่ อุ้ยเพื่อนผมได้แล้ว
เรื่องง่าย
อืม เอาหาย ว้าย ตกเลย ถุงมือนี้มันต้องเอาไว้แจกของนะ
หาอยู่นั่น
ถ้าใครอยากได้
คนเราแบบหากันไม่ได้หรอกไม่ต้องหากันกันอยู่ไม่ต้องหา
add ผมมา นี่ชื่อตามบนหัวเลย add มา
แล้วให้เราเอาพี่ตรงพี่ก็เลยบอกโอ้ไม่เอาอะขี้เกียจวุ่นวายรำคาญ
เดี๋ยวนี้ เพื่อนพิมพ์อะไร
ไม่อยู่อย่างนี้
ได้จริงของแท้ โอ้โห นั่นมันถุงมือแอดมินนะ นั่นมันถุงมือแอดมินนะ อันนี้ถุงมือแอดมินถุงมือแอดมิน มันต้องตีกันนะ จะไม่มีเอฟเฟกต์ขึ้นอย่างนั้นแหละ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่มีเอฟเฟกต์ขึ้นนะ แต่ใครที่ยังไม่ได้จะมีเอฟเฟกต์ แต่อันนี้ผมได้แล้วอ๋อตกใจ แต่ถ้าใครอยาก add เพื่อนผมก็นั่นอ่ะ อยู่เฉยๆก่อน แป๊บนึง อ่ะดูเฉยๆก่อน อยู่เฉยๆก่อนอยู่เฉยๆก่อน โอเคอยู่เฉยๆก่อนนะ นี่ใครอยาก add เพื่อนผมชื่อนี้เลยนะนี่ J O J O P E A X D ช่วย ถ้าใครอยาก add ผมเอาเป็นหนึ่งนะ ใครอยาก add ผมก็นี่ Z S U N D A Y Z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  ตรงที่ Z อันแรกไอหลังสุดแต่เป็น Z อันแรกอ่ะมันตัวใหญ่นะ Z S U A D A Y Z Z Z เดี๋ยวผมให้ดูนะ อ่ะ ต้องไม่ต้องดูอ่ะโว้ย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  ไปเหอะทุกคน มันบ้าไปแล้ว มันบ้าไปแล้ว เอามือมือติดเชื้อเผื่อ ไม่โดนแล้ว ใช้ถุงมือหา ถุงมือติดเชื้อ ไง อ๋อผมไม่ใช่ใครที่ใช้ถุงมือเดียวเราจะไม่มี จะไม่มีเอฟเฟกต์นี่เขาโดนเอฟเฟกต์ อ๋อทุกตัว บ๊ายบายทุกคน แค่สองคนนะครับ ปุย